อันนี้คือผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย มีไดโนเสาร์มาแข่งด้วย เอ๊ะ ไม่น่าใช่ อันนี้อะไร สล็อตเหรอ โอ้โห ตาย อันนี้เป็นแชมป์มากี่สมัยเนี่ย แต่ว่าเราอะนะ เราน่ะ คือแชมป์คนใหม่ยังไงล่ะ ฮะ
I'm Chef Ramsay, and this is Hell's Kitchen.
ฉันคือเชฟ แรมเซสและนี่คือ Hell Kitchen ครัวนรกยังไงล่ะ
Here, you'll go head-to-head against the greatest chefs
ที่คุณจะเผชิญหน้ากับเชฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน Roblox
on Roblox. I'll start by splitting you into two teams.
ฉันจะเริ่มด้วย การแบ่งคนออกเป็น 2ทีม
These are your teams. Don't get too comfortable.
นี่คือ ทีมของคุณ อย่าเย็นสบายเกินไป
Welcome to Pre-Service, your opportunity to demonstrate your culinary skills.
ยินดีต้อนรับสู่ Pre-Service โอกาสของคุณ ในการแสดง
This task is all about
ทักษะการทำอาหารของคุณงานนี้ทั้งหมดเกี่ยวกับความแม่นยำ
accuracy.
คุณจะทำอาหาร แพะชีสทาร์ต อะไรนะ แพะชีสทาร์ตเล็ดเหรอ เมื่อกี้ ห้องเก็บของ เราจะเป็นลูกมือให้พวกนายเองนะ อันนี้ โอเค ได้แล้วครับเชฟ อ๋อ เขาก็มีบอกหมดนี่ โอ้ย easy หลับตาทำได้เลยจังหวะนี้ บอกตรง เชฟครับ ได้ของแล้วครับ เขาเอาชีสแพะ ทำไง อ๋อ หมุนเนาะ ไหน อ๋อ หมุนเฉยๆ โอเค โอเค เขาก็บอกอยู่นะ แล้วก็อบ โอ้ย สบาย
I could put that back in the field tonight.
สบายปรือ เราสามารถใส่อะไรนะ เราอบไม่สุกเหรอ สุกดิ ง่าย บอกเลยง่าย เสิร์ฟครับ เฮ้ย โอ้โห นายแย่งเราอะ เอ๊ะ เขาแย่งเราหรือเปล่าวะ เร่งมือหน่อยครับ คุณเหลือเวลาอีกแค่ 5 4 3 2 1 ตีจัง
Well done. You've reached the end. Let's see how you did.
ทำได้ดีคุณมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วมาดูกันว่าคุณ ทำได้ยังไง
The winning team is
ทีมที่ชนะคือ
the red team.
ทีมสีแดง โอ้ มันแน่อยู่แล้ว มันแน่อยู่แล้วครับ ทีมสีน้ำเงินเลือกคนที่คุณคิดว่าควรจะกลับบ้าน เฮ้ย เสียใจด้วยเพื่อน นายทำดีที่สุด
Don't let the door hit you on the way out.
แล้ว ลาก่อนสหาย
One of you has a kitchen demon, so pass it on before the time runs out, or you'll lose points.
เฮ้ยปีศาจครัวอะไรทำไมเราเป็นปีศาจครัวคืออะไรอะ หลีกเลี่ยงปีศาจทำไมอะ เดี๋ยวอ๋อ ไม่รู้แล้วเราไปโยนใส่ใครเราโยนใส่ทีมตัวเองป่ะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ เฮ้ยเขาจะวิ่งขึ้นมาหาเราไม่มีทางหรอกไม่มีทางหรอกผมเนี่ยจุกระดับขั้นเทพบอกตรงบ่องตรง ไม่มีทางยังไงก็ไม่ทันยังไงก็ตามผมไม่ทันนะบ่องกองเฮ้ยดึดดึด ยา เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีทาง13 วิ13 วิยังไงก็โอ้ยโอ้โห มันเป็นยังไงวะ เอาไปเอาคืนไปเลย5 วิ5 วิเอากลับมา ไม่เอ้ยเอาคืนไป5 วิสุดท้าย
Go and rest until it's time for the next round.
ให้ตายเหอะ โถ พวกเจ้านี่นะ ฉันจะกลับมาล้างแค้นนะ บริการอาหารค่ำ มาคุณลูกค้าอยากกินอะไรครับ มีไข่ ใบกะเพราผัดกะเพราชัวร์ สงสัยอยากกินกะเพราตอนเย็นแน่ๆ ปับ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 เอา สับแบบ เอา สับเสร็จยังนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ ผัด อันนี้ คนเคลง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  เอาหมดแล้ว มาผัดกะเพรากันเลย ผัดเลยจังหวะนี้
That looks amazing.
นั่นดูน่าทึ่ง แน่นอน แล้วยังไงต่อนะลืม เสิร์ฟเลยปะ นี่ไง เสร็จแล้วเสิร์ฟครับอาหารมาเสิร์ฟแล้วครับผม
You're about as slow as my grandma, and she's dead.
คุณช้าเท่ากับยายของฉันและเธอก็ตายแล้ว What
They're loving your food.
ไม่ช้า โอ้โหให้ตายเถอะมาชงมาช้าอะไร โอ้โหมีเมนูอื่นอีก เป็นกรรม อันนี้คืออะไรขนมปังกระเทียม ชัวร์เมื่อกี้มีกระเทียมมีขนมปังสับกระเทียมมาแล้วเอ้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขียงอยู่นู่น สับชีสมา ระดับการสับแบบ ผู้ใช้มีดมา 2,000 ล้านปี
You need to speed up.
รู้แล้วครับเชฟใจเย็นครับ เร่งมืออยู่ครับ เอ้ยอีก59วิ ให้ตายเหอะเอ้ยโอ้โห
Oh, come on. Shocking, just shocking. There you go, you're getting it.
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว กระโดดข้ามได้ไหมเนี่ยโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ยังต้องผสมอีกเหรอ เสิร์ฟเลยไม่ได้เหรอ46วิแล้ว ยังไงทอดยังต้องทอดอีกดูทรงจะไม่ทันและจังหวะนี้ดูทรงจะไม่ทันนะครับ30วิครับเร็วกว่านี้ครับกระทะ เร่งไฟหน่อย สุกแล้วสุกชัวร์บอกเลย
Keep that momentum.
ไม่สุกก็ต้องสุก เฮ้ยโอ๊ยกดผิดกดผิด9วิกำลังวิ่งกำลังวิ่ง รอก่อน เอาไปรอด ไป
You're going to complain.
โอ้ 12วิได้
Come on.
กำลังได้รับอะไร
You're way too slow.
คุณช้ามากเกินไป ไม่ช้าสุดแล้ว5วิไม่ทำแล้วเว้ยใครจะทำก็ทำ
Time's up. Scores on the doors. The winning team is
เป็นเราอยู่แล้วปะ
the red team.
เป็นเราอยู่แล้วปะเอา
It's time for the lowest scorer to leave Hell's Kitchen.
อ๋อ ออกไปซะ ไอ้พวกปีศาจห้องครัว
It's time to leave. Log off.
แกทำฉันดูแย่นะเมื่อกี้
Go and rest until it's time for the next round.
รับทราบครับเชฟเชฟบอกให้พักผ่อนนอนได้ปะ อย่าออกกล้องอะอย่าออกกล้อง จ่อหน้าขนาดนี้น่าจะถ่ายเต็มแบบลูกกระตาฟันสองซี่ของเราอะ ไป เริ่มเลย เฮ้ย โอ้ โคลิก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  เตาอบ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 อยู่ใส่ อ๋อเราก็เลือกเมนูอื่นได้นี่
It's barely cooked.
มันแทบจะไม่สุก Really? So sorry นะ เห็นมันเขียวแล้วกินได้แหละ แป้งสุกแล้วเชื่อดิ ไปกินมาก่อน สุกสุกเชื่อเหอะว่าสุก อ๋อ เมื่อกี้เหมือนมันเลือกได้เยอะป่ะ อ่ะ อ๋อ เสร็จแล้วหรอ เก็บติปก่อน ขอเลยละกัน ขอติปหน่อยนะครับ ขอเก็บหมดเลยละกัน อ้าว มีเราอยู่ห้องครัวคนเดียวเหรอ อีกคนล่ะ อีกทีมล่ะ ทีมสีน้ำเงินน่ะ หรือเขาไม่อยู่แล้ว
You've been on a real journey, both of you.
คุณได้ไปในการเดินทาง
You've crafted dishes, made friends
ทำจาน
and enemies.
เพื่อนและศัตรู
You've become real chefs.
คุณได้กลายเป็นพ่อครัวที่ แท้จริงนั่นคือสิ่งที่การแสดงนี้ทั้งหมดเกี่ยวกับ
That's what this show is all about. It's time to reveal the winner of this season of Hell's Kitchen Roblox
ถึงเวลา ที่จะเปิดเผย ผู้ชนะของซีซั่น Hell's Kitchen Roblox นี้คือ
is, ladies and gentlemen, my new executive chef.
ฉันยัง ไงล่ะ เลียมซีตามอน ฮ่าฮ่า
Congratulations.
แต่ซีซั่นแรกแล้วก็เป็นผู้ชนะล่ะ โอ้โห เดี๋ยวไว้มาเจอกันซีซั่น2 บ๊ายบาย